เอาละเกมในครึ่งเวลาหลังครับเพื่อนสามกับทางด้านไบเกิลครับ เสียลูกเริ่มเล่นแม่เก๋ายิงลูกนี้ฉลับครับ ครึ่งแรกนี่นำสองประตูต่อศูนย์ครับทางด้านไบเกิลครับ ไบเกิลนำศูนย์ประตูต่อสองครับแหม คุณผิดครับ โอ้โหวันนี้ scoreboard เสียผมเลยหัวเสียไปด้วยเลยครับ ไอ้แล้วนะเพื่อนสามเนี่ยนำไบเกิลครับสองประตูต่อศูนย์ครับ อ่าก็เรียกว่าโอ้โหไบเกิลนี่ ไปเสียสองประตูครับในครึ่งเวลาแรกครับแล้วมา ครึ่งเวลาแรกช่วงท้ายเกมไปเสียผู้รักษาประตูด้วยครับแต่ว่าครึ่งหลังนี่รู้ก็เรียกว่ากัดฟันลงมาเล่นต่อครับอาทางขวาครับเปิดแล้วลูกนี้มงโอ้โหชนเสาครับไม่ได้ครับเจ็ดโอ้โหจังหวะนี้ต้องชมเลยครับโอ้โหเสาครับ เจ็ดนี่โป่งสวยจริงครับโป่งเปลี่ยนทางครับตัวผู้ โอ้โห เข้าข้างหลังครับจังหวะนี้ฟาวแน่นอนครับ เอาน้ำให้เพื่อนหน่อยครับเอาน้ำให้เพื่อนหน่อยครับ เอาแล้วตั้งเตะขึ้นไปครับ บอยเปิดลึกมาลูกนี้ยังทันครับปอนเอาแล้วกระโดดมาได้จังหวะนี้เปิดย้อนแล้ว ยิงโอ้โหเสา จังหวะโดนไม่ดีครับตรงกลางมีสองคนครับแล้วถ้าแล้วในครึ่งหลังเราไปเติ้ลเปลี่ยนมาใช้ทางด้านพุทธครับพุทธ ขอสั้นครับเจดนี่น่าจะหยุดเป็น playmaker ตรงกลางแล้วครับตอนนี้ครึ่งแรกนี่เป็นใช้บริการทางด้านบอยครับอ้าวแล้วไปเข้าด้านหลังครับปอนต้องระวังเลยครับจังหวะแบบนี้ผู้สินเตือนครับมา จังหวะไปเข้าจากด้านหลังนี่อันตรายครับลูกแบบนี้เรามาระวังกันด้วยครับ เอาแล้วมาดูครับฟรีคิกโอ้โหระยะค่อนข้างไกลนิดนึงครับสำหรับไบเกิลแต่ว่าไม่แน่ครับลูกแบบนี้เท้าหนักๆยิงเข้ากันมานักต่อนักแล้วครับ อยู่ที่บอลที่เป็นแซมกับปุ้ยครับแซมในตอนยิงฟรีคิกครับวิ่งมายิงลูกนี้ไม่ผ่านกำแพงครับ โอ้โหนี่ ดูครับที่มึนเลยครับแม่จังหวะนี้โดนบอลอัดเต็มศีรษะครับกำแพงครับก็กลับมาเล่นต่อได้ครับบุด ฟุตเคาะสั้นครับแซมโอ้โหแล้วแทงทางขวามาปุ้ย ค่อยๆเซตขึ้นมาครับคอสมาทางซ้ายไม่ผ่านเจมแล้วไปโหม่งเข้ากลางครับ ลูกนี้เอาแล้วแซมจับแรกไม่ดีอีกแล้ววันนี้ต้น ตอน เตะทิ้งออกไปเลยครับ ออกข้างไปแล้วครับแม่หน่อยฉลาดครับ เอาตรงกลางเก๋าคนเดียวครับเก๋า พอมาเป็น ไปแตะหลบขึ้นทางขวาลุยแล้วยิงเองโอ้โหน่าจะฉลับหรือเปล่าครับไม่ครับแม่ ขอสั้นๆครับทศ ล็อกแม่ไม่ผ่านแต่ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ เอาแล้วตบคืนมาไม่ผ่านเกมเอาแล้วเตะถูกกิกแม่บอยฝ่าพื้นไปเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ ทศ ทศบังอยู่ไหลกลับมาเจด เจดล็อกไปแล้วฟาวแน่นอนครับแม่ลูกนี้ แต่กิจนี่ไม่โดนบอลเลยครับโอ้ต้องระวังครับจังหวะไปทำฟาวบ่อยๆนี่ อาจจะโดนใบเหลืองได้ครับแม่ เข้าขวามายิงไกลแล้วโอ้โห ไหลหลังมาครับโพสยิงฉลับเอ้าโอ้โหเจ็ดโอกาสทองครับทุ่มหล่นที่หัวเลยครับจังหวะนี้ มาดูครับจังหวะโหม่งเต็มๆครับ โอ้คิกครับของเพื่อนสามครับ ทิ้งยาวขึ้นมาตุ้ยพักอกไม่ดีนะลูกนี้ กระดกแล้วลูกนี้แหมฉลับครับ โอ้แล้วขอโทษเพื่อนด้วยเลยครับแม่จังหวะนี้เจ็บทั้งคู่ครับ แต่คนที่ล้มเนี่ยน่าจะเจ็บกว่าครับน่าจะเป็นทางด้านตักครับ เรามีการเปลี่ยนตัวครับผู้ตัดสินครับข้างสนามครับกล้องมารอแล้วครับใครออกครับ เอาตักสู้ฟุตออกโอ้โหเพิ่งจะเจ็บมาตะกี้เองครับ โตคิกครับทิ้งยาวขึ้นหน้าเก็บตรงกลางเบน เช็ดอีกทีนะครับขึ้นหน้าตั้มกระโดดมาไม่ดีนะ โอ้แล้วหลุดมาทางซ้ายปาดมาด้วยนี้โอ้โหไม่ยังสกัดได้ดีครับตอน ตอนให้โอ้โหย้อนหลังครับแล้วดูเกมสวนกลับจังหวะนี้ เจมส์ครับไปฟาวตรงกลางครับโอ้โหดูครับ อ่าฟรีคิกครับ ระยะถือว่าหวังผลเลยครับโอ้โหเศษขอเลยหรือเปล่าครับ เอาแล้วครับฟรีคิกโอ้โหระยะแบบนี้นี่เท้าขวาครับดูครับเหลี่ยมแบบนี้ปั่นอ้อมกำแพงได้ง่ายๆเลยครับ เศษ โอ้โห แม่นี่กาดยิงหนีกำแพงครับจังหวะนี้ครับ ยังไม่ตรงกรอบครับเป็นโกลคิกขึ้นมาเท่านั้นครับ แล้วลูกนี้โอ้โหฟาวอีกแล้วครับมา เอาแล้วโอ้โหเก๋านี่ปันจงเลยไปเหยียบหญ้าตรงนั้นครับโอ้โหไม่รู้หญ้าเป็นหลุมหรือเปล่าตรงนั้น ปั่น <laughs> ไม่ถึงก่อนครับหลุมเยอะครับ นี่ยิงไปคลิกให้ทีมขึ้นนำครับในครึ่งเวลาแรกครับเก๋าครับ จะขอเปลี่ยนตัวเลยครับเอาทางด้านวุฒิออกโอ้โหวุฒินี่หันมามองค้อนเลยครับอ่าวุฒินี่ หันมามองค้อนนี่คือยังไม่โดนใบเหลืองเลยครับมาเปลี่ยนผมออกทำไมครับ <laughs> เอาตัวนั้นติดลงมาครับ ตัดได้ครับเสา เสาโอ้โหเลี้ยงยาครับลูกนี้ เปลี่ยนตัวครับเอาตั้มออกครับตั้มของเพื่อนสามครับ เดี๋ยวเปลี่ยนออกมาพักก่อนครับตอนนี้เอาทางด้านวิทย์ครับ เปลี่ยนตัวอีกคนครับเอาทางนั้นบอยครับบอยครับ บอยออกมาก่อนครับอ่าเอาทางนั้นเก่งลงไปเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟแทนครับ เปลี่ยนเซนเตอร์ฮาล์ฟบ้างครับ เอาลุดมือไปผลักก่อนครับจังหวะยังไม่ได้ขึ้นในมือไปดังก่อนเลยครับ เก๋าเปิดลึกขึ้นมาลูกนี้พักได้อาครับจังหวะสองเจ็ด ให้ทางขวาครับปุ้ย ไหลทะลุลูกนี้เอ้าแล้วล็อกมาได้ไหลโอ้โหจังหวะสุดท้ายครับ ไม่ได้แล้วก็มีการขอเปลี่ยนตัวเข้าไปเกินไทยครับ เอาทางด้านปุ้ยออกครับ เปลี่ยนหนึ่งคนครับเอาปุ้ยออกเอาทางด้านบอยลงไปครับ ทด ไหลมาไม่ไม่ทะลุแต่นั้นวิทย์ครับจังหวะนี้ก็ยังได้เป็น corner kick แต่นั้นซ้ายทีไปเกินเล่นสั้นครับบอย ตัดเข้าในแล้วไปปั๊มกันแต่นั้นเจมส์ครับย้อนกลับมากล้องจับแรกไม่ดีแล้วโดนฉกตัดหน้าครับ ปอนซ้ายมีขวามีให้ตรงกลางมาหลุดเลยครับเจมส์ไปเบิ้ลจังหวะเดียวเอ้าแล้วลูกนี้ โอ้โหนี่สองคนครับเจมส์กับเก๋าครับเปลี่ยนตัวข้างสนามครับ เปลี่ยนตัวครับผู้ตัดสินครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับติ ทศ ขอตรงกลางเจต้องตั้งกันใหม่ครับติ ติ บอย ขอเปลี่ยนแกนออกมาทางด้านขวาครับเจด เจดนี่แหมเป็นคนที่จ่ายบอลเรียกว่าทะลุช่องเก่งครับต้องต้องลงมาล้วงต่ำเลยครับบอยพลิกลูกนี้เจอสองยังไปแล้วอ้าวแล้วสวนกลับมาปอน เบนอีกทีนึงแล้วหลุดมาตรงนี้ตีดขึ้นโอ้โหไม่ผ่านปีครับจังหวะนี้ทำได้ดีเลยครับ โอ้โหนี่ต้องผ่านได้นี่มีโอกาสเสียประตูเลยครับทางด้านไบเกิลครับโอ้โหยังไม่เรียกว่ายืดขาสกัดได้ในจังหวะสุดท้ายครับแหมเซฟชีวิตเลยครับ เปิดยัดที่เสาแรกไม่ผ่านครับจังหวะสอง เก่งเตะทิ้งขึ้นมาไม่ดีแล้วตูครับสวนกลับ ขึ้นมาให้ทางซ้ายครับ หลบแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ครับ จังหวะดูครับนะครับเตะไม่ขาดครับ ยิงลูกนี้ฉลับครับ ต้องบอกว่าจังหวะเมื่อสักครู่เป็นจังหวะ corner แล้วดูครับ แล้วลุยมาลูกนี้ไม่แฮนครับ ให้ตรงกลางมาปอน ซ้ายขวามีปอนจะไปเองได้ครับโอ้โหลูกนี้ รอเพื่อนเติมอยู่จังหวะแรกเพื่อนไม่เติมขึ้นมาครับ เอาแล้วดูครับจังหวะนี้ ทิ้งยาวขึ้นหน้ามาครับ เสาปอน ปอนให้มาตบโอ้โห ดูครับเบลจังหวะสุดท้ายโดนทางด้านวิทย์ครับเตะทิ้งออกไปเลยครับ เปิดฉลับลูกนี้ ดูครับยังได้ไปลุกทุ่มทางขวาครับ ย้อนกลับมาลูกนี้ กล้องบอยทำที่หนึ่งโอ้โหเพื่อนไปคนละทางครับ เอาลูกนี้ฟาวอีกแล้วครับ จะมีการเปลี่ยนตัวผู้ตัดสินครับ เปลี่ยนตัวครับผู้ตัดสินครับ จะเอาบอยลงไปเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟครับแล้วขยับเก่งมาทางด้านขวาครับ เราจะเอาวิทย์ไปเล่นตรงกลางครับวิทย์เล่นตรงกลางครับนะเอาเรามาดูครับ ไตเติ้ลครับจังหวะนี้น่าสนใจครับฟรีคิกระยะอันตรายครับ ดูที่บอลจะเป็นทางด้านกล้องครับวิ่งมายิงลูกนี้ไม่ผ่านกำแพงครับ เปิดจับมาเอ้าแล้วลูกนี้วิทย์เตะทิ้งไปก่อนครับ เป็นบอลทุ่มครับ เสา เสาให้ฉลับแล้วดูเกมสวนครับ ให้ทางซ้ายมากล้องอาแล้วติดจรวดแล้วครับกล้องจังหวะนี้ริมเส้นครับ โดนดักอยู่เจอกับบอยครับกล้อง กล้องตัดเข้าในมาไม่ดีแล้วโดนสวนครับ ตั้มโอ้โหไม่มีใครมาเอาบอลครับลูกนี้มาดูแล้วฝืนไปไม่ได้ครับแล้วโดนสวนกลับมา กล้องยิงแล้วโอ้โหไม่ตรงกรอบครับมาจังหวะนี้ไม่ฉลับลูกผู้ตัดสินให้เป็นโกลคิกครับโอ้โหดูครับ ขึ้นมาเอ้าแล้ววิทย์ไปได้ครับลูกนี้ให้ทางขวามาเอาแล้วจังหวะนี้ตบคืนมาหนึ่งหนึ่งวิทย์โอ้โหไม่ได้ครับแล้วตัวแกสวนกลับครับ ไปขึ้นมาไม่มีใครครับโอ้โหจังหวะเน่งๆเลยครับวิทย์ไม่ได้ประตูครับ เจ็ดอารับดูครับ แทงต่อลูกนี้ทันหลับแล้วเอาแฮนด์บอลไม่ก่อนครับแต่ก็ยิงไม่เข้าอยู่ดีครับ เสียดายเลยครับทางด้านไมเคิลครับ ย้อนกลับมาได้ฟรีคิกอู่ระยะสำคัญเลยครับ อ่าแล้วมีโอกาสครับที่จะลุ้นประตูแล้วครับตอนนี้ โอ้อาครับโอ้สกอร์นี่ไม่ห่างครับหนึ่งประตูต่อสองครับฟรีคิกระยะอันตรายครับตรงนี้ครับโอ้โหเรือแบบนี้ ซ้ายก็ได้ขวาก็ดีครับใครจะเป็นคนยิงครับ กำแพงสามสี่คนครับไหลมาแล้วบอลยิงไม่ตรงกรอบครับโอ้โหฉลับครับลูกนี้โอ้ยังไม่ตีเสมอไม่ได้ครับ เตะมุมอีกทีเล่นสั้นครับอาแล้วบอย บอยยัดเลยครับไม่ผ่านแถวสองมาติ บอยทีหนึ่งแล้วไม่มีใครเข้าแล้วบอยยิงเองเอ้าปัดทิ้งแล้วโอ้โหบอยไป นี่ครับจังหวะยิงยัดครับโอ้โห เราให้บอลไม่ทะลุครับต้อง ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับตีเอาตีลูกนี้แล้วดูวิทย์ครับลูกนี้สวนกลับมาน่ากลัวครับ ให้ตรงกลางโอ้โห ตีต้องชนนี่สไลด์หญ้าเทียมครับ โอ้โหไม่ยากจริงครับสไลด์นี่เจ็บครับแต่ว่าตีครับมาทุ่มเทอยู่แล้วครับเปิดยัดมาเอ้าแล้วยังไงจับบอลไม่ดีซะอีกครับมาดูเกมสวนกลับครับเอ้าแล้วดูจังหวะนี้เข้าไม่ถึงบอลครับกระจกมาไม่ผ่านครับโอ้โหบอลเนี่ยหนึ่งทิ้งได้ครับ อ่อนคนเดียวโอ้โหยิงลูกนี้ก็ไม่ได้แล้วครับ โค้ชอาแล้วดูแล้วตอนนี้สวนกลับมาแลกมาต่อหมัดแล้วครับ ตั้ม แต่ตกมาลูกนี้ไม่ทันแล้วครับจังหวะนี้ก็ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ ให้ตรงกลางมาอาครับดูครับบอย โยกให้มาเตะเปิดทันแลบครับเก่ง แทงลูกนี้ไม่ทะลุแต่ว่าจังหวะใช้รู้ทันหรือเปล่า ไม่ทันแล้วครับมา เอาปอนครับปอนออกมาครับ แล้วจะเอาเบนลงไปครับ อ่าเรามาดูครับจังหวะนี้เป็น corner kick ครับทางด้านซ้ายครับ ของเพื่อนอัสสัมครับ เก๋ายัดมาสวยแล้วยิงโอ้โห ตั้มครับนี่ตั้งใจแล้วรีบบอลด้วยครับโอ้โห แล้วบอลออกไปข้างหลังครับ จะเปลี่ยนตัวครับ ขอสั้นมาบอย ให้มาต้อง แซมยกมาไม่ผ่านทางนั้นบอยครับ อย่างได้เป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับสำหรับไบเกิล บอยกระโดดมาแซมจับห่างนิดนึงแล้วดูครับเหลี่ยมเสียเปรียบแต่ยังแย่ได้ครับติด กระโดดมาโอ้โหจังหวะนี้ให้เพื่อนเล่นยากครับ กระโดดมาแล้วดูครับกล้องออกแล้วครับ ทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีครับสำหรับเกมในครึ่งหลังขอเปลี่ยนตัวข้างสนามครับ เอาทางด้านกล้องออกครับ ดูครับเดินขยกขยเยกออกมาครับกล้อง เป็นบอลทุ่มทางด้านขวาครับของเพื่อนสามครับวิททุ่มขึ้นมาเก๋าอาแล้วเก๋าใช้ตัวบังครับ เก๋าไปสุดเส้นแล้วหักมาลูกนี้โอ้โหสกัดผิดเหลี่ยมเกือบเข้าประตูตัวเองครับติ ก็ต้องเล่นกับลูกแบบนี้ครับมายังไงก็ต้องเล่นครับไม่เล่นในข้างหลังก็รออยู่แล้วครับเป็น corner kick ทางด้านขวาครับ เก๋า ดูครับเวลาสำหรับไบเกิลก็ยังพอจะมีอยู่ครับช่วงทดเจ็บต้องรีบแล้วครับตอนนี้ เอาบอลขึ้นไปข้างหน้าครับ มาโมแต่มาออกันอยู่ข้างหลังนี่ไม่ใช่เรื่องที่ดีแล้วครับ ไป ทด โอ้ยแล้วให้บอลไม่ดีครับทดลูกนี้ไปเข้าข้างหลัง ให้ดูได้เปรียบเลยครับ เก๋าซ้ายโอ้โห ยิงไม่ตรงกรอบแล้วอ้าวผู้ตัดสินเอาต้องวิ่งยาวหมดเวลาครับเชิญเพื่อนทั้งสองทีมครับที่การสนามก่อนครับ